ตัวสูงร้อนวะ
เออมันเป็นอะไรไม่รู้เธอไม่เหวี่ยง เนี่ยพอตรงนี้ฉันยังเจ็บอยู่เลยไอ้ตรงเนี้ยเหมือนมันอักเสบเป็น
จะบอกว่าเป็นของหนูเลยดิ
นั่นน่ะ
อาการมันเหมือนที่เธอเคยเล่าอ่ะ
ไม่อยากเป็น ผัวบอกก็ออกกำลังกายสิ ลงเลย
เฮ้ยเข้ากล้องเรียบร้อยแล้ว สวยมาอีกเด้อไหนเด้อ แกโซดาเด้อ ลูกค้าได้ยินใช่ไหมคะ ไม่ติดหรือเปล่าวะ ต้องฝากฟังหน่อยว่าได้ยินป่ะนี่ สวัสดีค่ะลูกค้าได้ยินเนาะ เดี๋ยว กินน้ำ หายใจไม่ทันลูกค้า
ค่าตกประมาณ 200
วันนี้ลูกค้าก็โหดมากสั่งกันโหดมากจริงๆโทษนะโทษนะโทษนะ นะ Jogging pants ลูกค้า กางเกงสเวตเตอร์ตัวนี้ญี่ปุ่น37ซื้อของลดปะวะเธอนี่ซื้อคู่ลด300แอดมินบอกลด300 Jogging pants นะลูกค้าตัวนี้งานญี่ปุ่นนะ คะสวยมากจริงๆตัวนี้ใส่ได้ทั้งหญิงและชายอันนี้เลยโอเนวี่ มีทั้งขาจ้ำขาปล่อยนะคะลูกค้ากางเกงสเวตเตอร์นะใครหางานกางเกงสเวตเตอร์รุ่นนี้ขายดีมาก ลูกรีวิวส่งฟรีนะคะลูกรีวิวส่งฟรี มาผ้าใหม่มากใส่ได้ทั้งหญิงและชายงานไม่โตไม่เล็กนะลูกค้า เนี่ยแมนๆเขาใส่กันใส่คู่กับหมวก bucket หรือว่าจะเป็นหมวกแก๊ปนะหล่อๆเท่ๆเลยนะคะหล่อๆเท่ๆเลยแขวนหน่อยได้เลยค่ะ แก๊ปจ้ะ ใส่ได้ทั้งหญิงชายค่ะกางเกงพวกนี้ลูกค้า
ใส่นอนได้นะแม่
โอ้ยนอนก็ได้เที่ยวก็ได้ไม่นอนก็ได้นะ
Uniqlo จุกๆอยู่แล้วแบรนด์ญี่ปุ่น
เนี่ยลูกค้าเป็นพวงมาเลยอ่ะพวงป้ายมาเลยอ่ะงานญี่ปุ่น พวงป้ายเลยจริงๆ ใส่แบบหล่อๆหล่อๆเลยนะขาจ้ำเนาะ
โอ้ย ไปซื้อตัวนึงนี่หลายร้อยมากนะแม่
ใช่ไหม
ไม่ใช่แบรนด์ก็ซื้อ690เมียจะบอก
จริงปะ
เกงแบบเนี้ย
โอ้โห ลูกค้ากระสอบหนึ่งประมาณ130 ตัวได้ไหมกะกลมๆกลมๆเอานะพี่นะจำนวนขึ้นอยู่กับน้ำหนักผ้านะกระสอบ
130 150ประมาณนั้น
45 กิโลลงเมื่อเช้าเนี้ยสดใหม่ให้เยอะจริงๆ ยืมคอนเซ็ปต์ก็มาเขาจะฟ้องไหม สวยมาก Uniqlo ออกนี้ดิ นี่ ไม่มี Uniqlo ก็ GU นี่อันนี้ Uniqlo ป้ายเล็ก ตรงเนี้ยมันจะไม่มีโชว์ใช่ไหมมันจะมาโชว์ตรงเนี้ย ป้ายข้างๆ Uniqlo เห็นปะไม่รู้พี่เห็นกันไหม ไม่จับสีกล้องนี้อะนะ
แม่ตัวไหนเจอตัวนั้นนะแม่ Uniqlo มันเยอะมาก
ไซส์เล็กไซส์ใหญ่มีหมดนะผู้ชายนะคะ
ผู้หญิงก็ใส่ได้
ผู้หญิงก็ ใส่ได้ทั้งหญิงทั้งชายลูกค้าค่ะ ไม่ต้องกลัวว่างานญี่ปุ่นตัวเล็กไหมก็ไม่เล็กนะ
เป็นเอวยืดผูกเชือกผูก
น่ารักมาก ลิซ่ามาใส่กับเอวลอยไปปังปัง
ลูกรีวิวส่งฟรีนะคะ
ของฟรีจ้ะลูกใหม่ก็มีค่ะ
3,700 บาท ลูกใหม่ซื้อ2ลด300นะจ๊ะ
ลูกค้าอ่านไม่ออก อ่านไม่ออก สวยนะสวยมากลูกค้าผ้าใหม่จริงๆผ้าใหม่แบบใหม่มากใหม่
ตอนนี้ก็มี
เวอร์
ตอนนี้ก็มีพี่ๆมาขายกางเกงสเวตเตอร์กันเยอะแล้วนะ
Uniqlo ลูกค้าลมหนาวมาน่ะ
มันใส่ได้หมดอะใส่กับเสื้อยืดอะไรเงี้ยแล้วก็สปอร์ตสปอร์ตแม่เดี๋ยวนี้ก็แบบ
แนวสปอร์ตต้องมาแนวสปอร์ตต้องเข้า
เดี๋ยวนี้เขาฮิตใส่แต่งแบบแนวสปอร์ตกันนะแม่
อุ่นบนแล้วต้องอุ่นล่างด้วยนะคะ อุ่นแต่เสื้อกางเกงก็อุ่นด้วยนะใส่ด้วยนะคุณขา
ใส่เดินห้างก็ไม่ได้ว่าไม่สุภาพนะแม่สุภาพนะรองเท้าผ้าใบสักคู่
คือกางเกงตัวนี้มันไม่ต้องใส่แค่ฤดูหนาวนะเธอเนาะใส่แบบ boy ๆเป็นแบรนด์สปอร์ตสปอร์ตในวันธรรมดาได้เลยอย่างเงี้ย มันดูดีแล้วตอนนี้กำลังฮิตด้วย in trend เลยลูกค้าใส่ไม่มีเอาแน่นอนใส่แบบนี้ หล่อๆสวยๆไปเลยนะคะผู้หญิงก็ใส่เป็น boy ๆไป
จริงๆแม่ไปคัดแบรนด์ GU Uniqlo ขายนะก็คุ้มละ
โอ้ ยแค่คัดแบรนด์อย่างเดียวก็ ท่วมแล้วว่าท่วมผ้ากระสอบแล้วว่า ส่วนแบรนด์ลูกค้าดูได้เลยนะคะหนูก็พยายามจะโชว์ให้เนาะบางตัวก็รู้จักบ้างไม่รู้จักบ้างนะคะ ภาพให้ดู จำนวนก็ดูได้เลยนะคะลูกค้า Uniqlo ป้ายดำ ลูกค้าผ้าใหม่จริงๆนะใครเอาบอกนะคะลูกรีวิวน้องส่งฟรีลูกใหม่มี
เดี๋ยวให้เด็กแพ็คให้สักครู่นะครับ
เอาลูกใหม่ก็ได้ลูกเก่าก็ได้ได้หมดถ้าสดชื่น
กำลังแพ็คใส่ของให้ลูกค้าอยู่ครับ
เปิดไวหน่อยนะพี่นะหนูเร่งนิดนึงเพราะว่าห่อส่งเยอะเลย
วันนี้ชัดกระหน่ำนะแม่นะ
แชทแตก แตกจริงๆนะลูกค้า
อยากได้งานไหนทักมาสอบถามกันได้นะคะแอดมินยินดีให้บริการ
นี่ไซส์ใหญ่ก็มีเห็นไหมไม่ใช่ว่ามีแต่เล็กอย่างเดียวใหญ่ก็มี
ตัวใหญ่แม่
ถามมาเลยลูกค้าสงสัยตรงไหนถามมา ร้านเราเป็นอับดุล ถามได้ตอบได้
เอาจริงลูกค้าเหมาเยอะนะแม่เพราะว่าซื้อสองลูกมันลด300มันคุ้มไง
เหมาไปเลยมีไม่เยอะแล้วนะเพราะว่าจากแต่ก่อนอะมีเยอะมากตอนนี้มีไม่เยอะแล้วเวลาเข้าก็เข้าไม่เยอะด้วยลูกค้า มันสวยจริงๆนะดูดิ ใส่แบบแนวแบบโห แนวบอร์ดแนวอะไรแบบโยก ต้องใส่อ่ะ บ้านไหนบ้านไหนต้องมีกางเกงสเวตเตอร์ไปสักตัวนะ
เด็กวัยรุ่นมัธยมก็มีใส่กันแม่
วัยรุ่นต้องมี ตัวนี้งานญี่ปุ่นเพราะฉะนั้นน่ะ GU Uniqlo เขาจับเยอะนะคะใครเล่นสาย Uniqlo อ่ะ ไม่ต้องห่วงเลย นาน แล้วอย่างเงี้ยพี่ก็ได้แพงด้วย Quiksilver เห็นไหม แบรนด์อย่างนี้แล้วพี่ดูแพง นี่มันจะขายไม่ได้ราคาเชียวหรือ นี่
แบรนด์ชั้นนำแม่ต้องไปลุ้นแล้วนะ
อย่างเงี้ย นะคะนอกจากแบรนด์ที่พวกนี้มันจะปนในกระสอบแล้ว GU Uniqlo พี่ออกฉ่ำด้วย
โปโล
งานเสียก็มีนะคะนี่เราก็โชว์ให้ดูเหมือนกันทุกตัว
โปโลก็มีแม่
นี่ Uniqlo นะ แต่เสียเห็นไหมเช่นนั้นมีเสียที่อะไรเป็นปกติแต่จะบอกว่าน้อยตัวนี้เป็น cargo สวยว่ะ H&M นะคะตัวนี้ เป็น จ็อกกิ้งแต่เป็น cargo ค่ะหล่อมาก
สวยอ่ะ
ตัวนี้ผู้หญิงก็ใส่ได้เนอะเธอเนาะ
ได้
ใส่เป็นแบบ boy ๆนะลูกค้า เดี๋ยวนี้เขาฮิตใส่กันด้วย มีแบบเป็นซิปด้วยอ่ะเพิ่งเคยเห็น นี่ลูกค้า น่ารัก สีกู๊ด Uniqlo ดีจริงๆลูกค้ารับลูกรีวิวแจ้งนะคะรับลูกรีวิวแจ้งได้เลยส่งฟรีเลยนะคะสำหรับลูกรีวิว 3,700 บาทกับกางเกงจ็อกกิ้งกางเกงสเวตเตอร์นะคะตัวนี้งานญี่ปุ่นนะ แม่อยากดูงานเด็กกันแน่เลย แบรนด์ออกฉ่ำจริงๆนี่ New Balance New Balance แปะ ปักนะไม่ใช่แบบสกรีนนะคะลูกค้า
เนี่ย Uniqlo กันแบบเยอะ
New Balance Uniqlo เยอะมาก
เยอะจนแบบ ไม่ไหวอ่ะแม่นับไม่ไหวไม่ไหว
New Balance ไม่ไหว
ตัวก็คือแบบตัวเว้นตัวจริง
H&M
แบรนด์ญี่ปุ่นเขาผ้าเขาดีอยู่แล้วค่ะ
เจ็บคอเลยอ่ะพูดคำว่า Uniqlo จนเจ็บคอจริงๆ Uniqlo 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 บานเลยค่ะ
แบบนี้ของเด็กมีไหมคะ
ของเด็กไม่มีจ้ะตอนนี้มีแต่ของผู้ใหญ่นะกางเกงเด็กมันจะเป็นแบบรวมค่ะพี่ กางเกงเด็กจะมีแต่ตัว What มาอีกแล้วซื้อ
อะไรแม่
โคตรใหม่เลยนี่มือหนึ่งตอนเนี้ย
งาม
งามปะล่ำปะเหลือ
ลูกค้าเห็นยังวะม้วนเก็บม้วนเก็บได้ไหม แอบลูกค้าได้ไหม
ทำอย่างนี้ไม่ได้นะคะไม่ต้องดีใจกับลูกค้าค่ะ
เออเห็นไหม
ให้ทุกตัวค่ะ
โชว์ทุกตัวลูกค้าถึงแม้ว่าบางตัวเราเห็นแล้วเราจะตกใจแล้วเราอยากได้ม้วนเก็บก็ตามเถอะ
จีอยู่
มิกกี้ลูกค้าดูสกรีน ลูกค้าดูสกรีนนาง แน่นตุบ สวย ภาคภูมิใจในกระสอบของตัวเองนี้มาก
คละไซส์นะคะ S M L X L ผู้หญิงใส่ได้ผู้ชายใส่ดี
สีเหลืองก็งาม
เล็กใหญ่ปะปนกันในกระสอบเลยค่ะ
หลบก่อนนะลูกค้าไม่เห็นค่ะ พี่ต้องลูกค้าเห็นขาใช่ปะเขาตั้งกล้องเห็น
เห็นขาค่ะ
เอ้า ทำไมฉันเอา Quiksilver มาวางตรงนี้ล่ะ Quiksilver โดนทิ้งไปข้างหน้า
เท่นะแม่เล็ก
ค้ามันสวยมากเลยนะนี่ Uniqlo อีกอะ พี่นับได้เลยนะ Uniqlo ออกกี่ตัวนะคะ นี่ Converse New Balance Quiksilver อะไรวะ Mickey Mouse
Uniqlo ตัวหนึ่งในช็อปนี้ก็ไม่ต่ำกว่าเป็น500-600นะแม่นะ
แม่ดูสิ สวยมาก นี่ Converse ลูกค้าเคยได้กระสอบนี้นะตามไปซื้อใหม่วะ นี่
มีใครรับรีวิวไหมคะรีวิวส่งฟรีนะ
โคตรสวย ลูกค้าอยากดูงานเด็กกันเหรอลูกค้าหายไปไหนกันหมด
ลูกค้าไปขายของแล้วใช่ไหม
ใช่ไม่เป็นไรลูกค้าเราชอบดูที่หลัง หลายคนยังแจ้งอยู่ว่าไม่แจ้งเตือนนะ มาดูย้อนหลังได้ค่ะแต่อาจจะไม่ทันลูกรีวิวลูกรีวิวมักจะปิวก่อน ลูกค้าสวยมาก
ส่วนมาก
แนะนำเอานะใครขายงานหน้าหนาวนะคะ
ส่วนมากร้านเราจะรีวิวประมาณเนี้ยค่ะเที่ยงเที่ยงบ่ายโมงบ่ายสองประมาณนี้นะ
ใช่เรามักจะรีวิวช่วงเวลาประมาณนี้นะพี่นะ
ตู่เพลง
สวยมากสวยมากเอาเถอะ Jogging pants นี่
สอบรีวิวเท่าไหร่คะ
สอบรีวิว 3,700 ซื้อ2เอ้ย
ส่งฟรีแต่ลูกรีวิว
ลูกรีวิวส่งฟรีนี่ พีนัทเมื่อกี้มิกกี้นี่พีนัทออก พี่ไล่ดูแบรนด์ที่หนูโชว์ได้เลยนะใครเข้ามาไม่ทันนะคะ
Uniqlo นี่ซื้อไปอย่างนะ
ใครเข้ามาไม่ทันนะพี่นะไล่ดูแบรนด์ที่หนูโชว์ได้เลยนะ แม่ดูสกรีนไม่มีแตกเลยเห็นไหมใหม่กิ๊บเลยนี่ นี่ จะไม่เอาเชียวหรือ
พูม่า
อ๋อเจ้า
พูม่าแม่
อ๋อเจ้าจะไม่เอาเชียวหรือทำไมอันนี้ขาสั้นวะ สั้นไหมนี่สาวใส่เด้อ
สาวใส่ผู้หญิงใส่
สวยปะ
สีขาวก็สวยนะแม่สีขาวไปใส่กับเสื้อแบบ
เฮ้ยสีขาวสวย
เสื้อสีอะไรก็ได้อะแม่
สีขาว ห้าง ส้ม โหนี่ก็ขายาวเกินนี่อย่างวะ
ส่วนมากงานญี่ปุ่นเขาจะออกสีแบบมินิมอลนะคะดำ
มินิมอล
เทา
แม่ชอบ
มันเป็นสีที่ใส่ง่ายอ่ะใส่ได้ตลอด
ม่วงฉ่ำ
ใส่กี่ทีก็ไม่มีคนจำได้ว่าเราใส่แล้ว
เออใช่มันสามารถใส่ซ้ำๆได้
อะไรประมาณ
นี่พาไปดู มันยับนะเด้อนี่ขานางจ้ำขานางสวยสีม่วง สวยฉ่ำ เฮกได้อยู่ใช่ไหม
สวยฉ่ำมงลง
ใส่ เฮกเฮกมาด้วย นี่นะกล้องไม่เห็นเปล่าไม่รู้ สวยพี่สวยมากดูดิ ปักนะคะปักสวยมากค่ะจ้ะ ลูกรีวิวส่งฟรี The North Face ออกไปแล้วด้วยนะคะ เอา GU Uniqlo นี่โหนับไปเลย
ที่กดแห่งกรรมบอกรับพร้อมโอนค่ะ
ได้เยอะ ได้เลยค่ะลูกค้าแจ้งหลังไมค์ได้เลยโอ้ย
ทักหาแอดมินเลยนะครับลูกค้า
สวยมากนี่
ทันส่งครับ
ลืมแบรนด์ไปหมดแล้วว่าออกอะไรบ้างลูกค้าย้อนดูได้เลยนะเพราะว่าหนูโชว์เนี่ย ได้ทุกตัวแน่นอน แม่เอากล้องนี้ไปโหลด
ปูม่า
พูม่าแล้วอีกคะ Outdoor The North Face Mickey Peanut เนาะ
GU Uniqlo ไม่ต้องนับเลยดีกว่ามันเยอะมาก
ผ้าแบบใหม่มากเลยนะพี่นะ นี่คือแค่แบบบางส่วนที่เราเลือกนะพี่นะ บางส่วนแค่ที่เราเลือก
นี่ตัวนี้เท่มาก
นิกกี้หรอ
แม่น
น่ารักใหม่มากเลยพี่ดูสกรีนดิเห็นปะ เอ้ยดึงไกลหน่อยพี่ นี่ ดึงใกล้ไม่ได้มันแบบไอ้ซูมใกล้แล้วมันแตก มันไม่ชัด มี Converse Converse ก็ออกเห็นไหม ต่อไปเลยอ่ะลูกค้าได้เลยนะคะตัวนี้ป้าย Jogging pants งานญี่ปุ่น
152
ใคร